กรมศิลปากรเตรียมพร้อมจัดการแสดงการรำเฉลิมพระเกียรติและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างสมพระเกียรติ
นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า กรมศิลปากรได้รับมอบหมายจากรัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสมมงคลในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ประกอบด้วยการรำเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสมมงคลและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดรามอยุธเยศเวตฉัตรณลานพระประถมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยสำนักการสังคีตได้เตรียมความพร้อมในการจัดการแสดงอย่างสมพระเกียรติซึ่งการรำเฉลิมพระเกียรติเป็นการถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประพันธ์บทการแสดงโดยนายจรัญ ภูลลาภนักวิชาการละครและดนตรีประดิษฐ์ท่ารำโดยนางสาววันธนีม่วงบุญผู้ชำนาญการศิลปะการแสดงและบรรจุเพลงโดยนายชัยยะทางมีศรีศิลปินแห่งชาติโดยเลือกใช้บทเพลงร่มพระบารมีที่ประพันธ์ขึ้นเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหนึ่งในเพลงที่ใช้ในการแสดงนอกจากนี้ยังเตรียมการจัดแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติเรื่องรามเกียรติ์ชุดรามอยุธเยศเสวตฉัตรจัดแสดงในเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานพระประถมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าพร้อมกันนี้กรมศิลปากรยังได้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์วัดสังกัดรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีเป็นหนึ่งในที่ตั้งของพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยที่มีพุทธลักษณะงดงามสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพญาลิไทยมีอายุประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีที่ได้อัญเชิญมาจากสุโขทัยมาริชโยรายงาน